เขามีการประกาศกันไปแล้วสำหรับ foodpanda ว่าเดี๋ยว
ใช่
23 เนี่ยเขาจะปิดและไม่ดำเนินการอีกต่อไป แต่ท้ายที่สุดค่ะ
คุณมรกตยิบอินซอย
เป็นผู้รับไม้ต่อคุณมรกตเนี่ยทุ่มเทมากนะ
ครับ
ในการที่จะไปเจรจาเรื่องนี้ว่ามันจะมีทางออกไหมนะ เพื่อไม่ให้ไรเดอร์ถูกลอยแพหรือว่าร้านค้าไร้ที่ไป
ซึ่งดีลนี้คือโรบินฮู้ดเนี่ยเขาประกาศรับไม้ต่อดูแลระบบนิเวศทั้งหมดของ foodpanda
ทีนี้ผลประกอบการที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งงานหนักนะ รวมๆกันนะ 13,000 กว่าล้าน เรียกว่าขาดทุนสุทธิกันเรื่อยมาตั้งแต่ 57 มาจนถึง 66 ค่ะ
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
เมื่อวานนี้เนี่ยเราได้สนทนาต้องบอกว่าเป็นการสัมภาษณ์พิเศษกับคุณมรกตยิบอินซอยนะคะ
ใช่ครับ
เราได้พูดถึงบริบทของโรบินฮู้ดกันไป แต่หลายคนเนี่ยจับตาดูอีกหนึ่งฟู้ดเดลิเวอรี่ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีการประกาศกันไปแล้วสำหรับฟู้ดแพนด้าว่าเดี๋ยว
ใช่
23 เนี่ยเขาจะปิดและไม่ดำเนินการอีกต่อไป แต่ท้ายที่สุดค่ะ ผู้หญิงคนเมื่อวานนี้แหละ
คุณมรกตยิบอินซอย
เป็นผู้รับไม้ต่อ คือคุณเข้าใจไหมว่าพอแพลตฟอร์มปิดตัวไรเดอร์ไปไหนอะ ร้านค้าไปไหนต่อ
ครับ
แล้วก็อาถาลูกค้าถ้ามีอยู่แล้วเดิมเขาก็ย้ายไปใช้ที่อื่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความอยากจะมาดูแลต่อ รับช่วงต่อ เดี๋ยวรับมาเอง
อ่ะ
ดูแลให้เองนำมาสู่ ปิดดีลกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเมื่อวานนี้คือหลังจากรายการเราไปสักหน่อยหนึ่งนะ
คือรายการเราคุยกันเสร็จประมาณ 11:20 กว่าๆ
ก็จะหน่อยไหมล่ะก็คล้อยดึกคล้อยค่ำนั่นแหละ
สักประมาณทุ่ม 2 ทุ่มแหละ
ต้องบอกว่าการเจรจาเรื่องนี้เนี่ยไม่ง่ายนะคะแอบเล่าเบื้องหลังก็แล้วกันเพราะว่าต้องเจรจากับคือเขาเป็นสัญชาติเยอรมัน นาฬิกาเวลามันไม่ตรงกันอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วคุณมรกตเนี่ยทุ่มเทมากนะ
ครับ
ในการที่จะไปเจรจาเรื่องนี้ว่ามันจะมีทางออกไหมนะเพื่อไม่ให้ไรเดอร์ถูกลอยแพหรือว่าร้านค้า ไร้ที่ไป
ซึ่งดีลนี้คือโรบินฮู้ดเนี่ยเขาประกาศรับไม้ต่อดูแลระบบนิเวศทั้งหมดของ foodpanda ซึ่งโรบินฮู้ดเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่เนี่ยสัญชาติไทยที่คุณมรกตยิบอินซอยถืออยู่นะ
ค่ะ
อยู่ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท Purple Ventures ในเครือกลุ่มของยิบอินซอย
ค่ะ
มีการประกาศเมื่อวานนี้แหละครับตอนค่ำว่าได้ ประกาศข้อตกลงเชิงกลยุทธ์กับ foodpanda บริษัทในเครือ Delivery Hero จากเยอรมนีหลัง foodpanda เตรียมยุติการบริการในประเทศไทยในวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคมนี้เพราะว่ามีการขาดทุนสะสมนี่ 13,000 กว่าล้านบาทเลย
นี่เราเลยมากางให้ดูกันหน่อยนะคะสำหรับผลประกอบการคือ foodpanda เนี่ยเขาตอนนี้เขายังทำตลาดอยู่เนี่ยเขาจะเน้นต่างจังหวัดเยอะ
ครับ
ตามหัวเมืองต่างๆซึ่งฐานตรงนั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปไม่ต้องกังวลแล้วนะว่า foodpanda ไม่อยู่ คุณอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยแต่คุณก็ยังจะสามารถทำธุรกิจฟู้ดเดลิเวอรี่ส่งอาหารทั้งร้านค้าทั้งไรเดอร์กันได้อยู่เพราะเดี๋ยวโรบินฮูดเขาจะมารับช่วงต่อ ทีนี้ผลประกอบการที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งงานหนักนะเขาก็ สู้ไม่ไหวเอาเฉพาะปี 2566 ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
foodpanda หรือว่าบริษัท Delivery Hero ประเทศไทยเนี่ยรายได้รวมเขามีอยู่ที่ 3,843 ล้านกว่าบาท
อืม
รายจ่ายเนี่ยชนกันเลยนะ รายจ่ายของเขาเนี่ยนะคะ 3,683 กว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีการขาดทุนมันมีค่าบริหารจัดการอื่นๆอะไรเข้ามาอีกเนี่ยนะคะแวดเวิร์ดอะไรจำรวมๆกันแล้วไปเนี่ยมันเป็นยอดขาดทุนแต่พอมาดูย้อนหลังกันเลยค่ะ
อ่ะ อันนี้เอา10 ปีนะตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปี 2566 ช่วง 10 ปีที่ผ่านมาที่ foodpanda ดำเนินการอยู่เนี่ยปี 57 อันนี้ตัวเลขสีแดงหมดก็คือขาดทุนนะครับขาดทุน
ถูกต้อง
45 ล้าน 98 ล้าน ปี 59 93 ล้าน ปี 60 อีก 39 ล้าน ปี 61 อีก 138 ล้าน ปี 62 นี่ขาดทุนไปถึง 1,200 กว่าล้าน และปี 63 3,500 กว่าล้าน ปี 64 ขาดทุน 4,700 กว่าล้าน ปี 65 3,500 กว่าล้าน แล้วก็ปี 66 เนี่ย 522 ล้านบาท
รวมๆกันนะ 13,000 กว่าล้านเรียกว่าขาดทุนสุทธิกันเรื่อยมาตั้งแต่
อืม
57 มาจนถึง 66 ค่ะทีนี้การที่ Robinhood ไปรับไม้ต่อ foodpanda เข้ามาดูแลทั้ง Ecosystem เนี่ยนะคะต้องการอะไร
อืม
คิดอะไรอยู่แต่ว่าจากที่ได้คุยเชิงลึกกันเมื่อวานในรายการอ่ะจนคุณมรกตเนี่ยน้ำตาไหลในรายการเลย
อืม
สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ก็คือห่วงคนไทย
ครับ
1ไม่อยากให้เงินทองเนี่ยรั่วไหลไปที่แพลตฟอร์มต่างประเทศ 2 เห็นใจคนทำอาชีพนี้มากๆว่าชีวิตกดดันบีบคั้นเหลือเกินโดยเฉพาะไรเดอร์
ใช่ครับ
แล้วก็ร้านค้าที่ถูกคิดค่า GP แพง
อืม
แพงแพงยังไงมันต้องมีถ้าไม่จ่ายโปรโมชั่นซื้อแพ็กเกจเนี่ยมันไม่ได้มาอยู่หน้าแรกไงมันไม่ได้มาโชว์หน้าแรกหรือในคำค้นหาแรก
อืม มันต้องไป bidding กันในนั้น
ๆแล้วมันทำให้ร้านค้าก็ยากอยู่แล้วก็เลยต้องไปลดต้นทุนลูกค้าไม่ได้กินของดีคือเยอะไปหมดทั้งหมดเนี้ยคุณมรกตคิดหมดเลย
อืม ครับ
นะแล้วมาเอา foodpanda เข้ามาคิดอะไรอยู่จะทำยังไงต่อไปนะคะอันดับแรกค่ะต้องการรองรับการเปลี่ยนผ่านลูกค้าร้านอาหารไรเดอร์ของ
ครับ
foodpanda เนี่ยอย่างที่บอกไปไม่อยากให้ลอยแพเคว้งคว้างกันย้ายโยกเข้ามาอยู่ในโรบินฮูดได้เลยให้มีการเปลี่ยนผ่านของระบบนิเวศฟู้ดแพนด้าทั้งหมดมาสู่โรบินฮูดอย่างราบรื่นแล้วก็ครอบคลุมค่ะ
ทางนี้โรบินฮูดเนี่ยก็ได้พัฒนาแอปพลิเคชันให้รองรับการใช้งานภาษาอังกฤษนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าชาวต่างชาติที่เคยใช้ foodpanda มาก่อน ส่วนโรบินฮูดเองนี้ก็ให้บริการในกรุงเทพและปริมณฑลต่อนะครับพร้อมเดินหน้าขยายตัวสู่เมืองหลักภายในสิ้นไตรมาสที่ 4 ปีนี้
หัวเมืองต่างๆอย่างที่บอกว่าเอ๊ะขยายให้มีภาษาอังกฤษบางคนอาจจะถามว่าก็เห็นมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอภาษาอังกฤษ
นั่นน่ะสิ
ความแตกต่างคือแบบนี้ค่ะคุณมรกตเนี่ยเอา AI มาช่วยจับแล้วทำให้เมนูของบางร้านอาหารน่ะถูก AI transfer ไปเป็นภาษาอังกฤษได้เพราะบางทีตามร้านเขาไม่ได้คีย์2ภาษามาเขาคีย์มาภาษาเดียวตำมั่วสุดแซ่บสมมุติตำซั่วสุดอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อยากเห็นเลยว่า AI จะแปลว่ายังไง
ใช่ก็เอา AI เข้าไปช่วยจับ AI จับเสร็จก็ยังมีแบบ เจ้าหน้าที่ของบริษัทเขาทีมนะทางทีม tech ของยิปอิน
คอย grooming text อีกทีหนึ่ง
ซอย ถูกต้องเพื่อจะสื่อสารเพื่อขยายฐานลูกค้าไปสู่ต่างชาติ ไปจับกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มมากขึ้นคุณมรกตบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าข้อตกลงนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมฟู้ดเดลิเวอรี่ในประเทศไทยครับที่สะท้อนว่าแบรนด์ระดับสากลและแพลตฟอร์มท้องถิ่นสามารถร่วมมือกันเพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรมและความต่อเนื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับลูกค้าและพันธมิตรของ foodpanda ทุกท่านจะดำเนินการเปลี่ยนผ่านอย่างราบรื่นโดยเน้นหลักความเป็นธรรมคุณภาพการบริการและความใส่ใจ ปรากฏว่าอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มคนไทยนะคะที่เป็นแอปพลิเคชันคนไทย 100% ที่ถ้าเกิดว่าใครวันนี้รู้สึกว่าเงินทองเราต้องอยู่ในประเทศเราอยากจะสนับสนุนคนไทยลองใช้บริการดู
ครับ นะครับ
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ